นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทำไมลูกค้าสมัครประกันมาแล้วไม่ผ่านบริษัทไม่รับค่ะ เคสนี้ลูกค้ามีเงินค่ะ แพงแค่ไหนก็ยอมจ่ายนะคะ ที่จะทำประกันให้กับคุณแม่ค่ะ แล้วก็บอกว่าคุณแม่นะคะไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรนะคะ มีความดันอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีความดันอย่างเดียวเราก็ จะส่งเข้าไปนะคะ เพราะว่าแนวโน้มในการรับประกันนะคะ ก็มีค่อนข้างสูงนะคะ แต่อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง หรือว่าอาจจะต้องเพิ่มเบี้ยประกัน อันนี้ลูกค้ารับได้ค่ะ แต่เรื่องมันมีมากกว่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ประกันเนี่ยสามารถทำผ่านออนไลน์ได้เลยเนาะ แต่เคสนี้เป็นเคสที่เราอยู่ไม่ไกลนะคะ เราสามารถเดินทางไปหาลูกค้าได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเคสที่ลูกค้านะคะไม่สามารถที่จะ ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางโทรศัพท์ได้ด้วยตนเองนะคะ ก็ต้องเดินทางไปหา หลังจากที่ไปพบเจอตัวลูกค้านะคะ ปรากฏว่าลูกค้ามีรูปร่างที่ค่อนข้างท้วมนะคะ แล้วก็เวลาเดินนะคะ เดินช้าๆ เดินไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เราดูออกเลยค่ะว่าลูกค้าจะต้องมีโรคอะไรอีกแน่ๆเลย หลังจากการพูดคุยนะคะ ในการสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ลูกค้าก็บอกมาว่าเมื่อประมาณสัก 3 เดือนที่แล้วนะคะ มีการไปตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้านะคะ แล้วก็คุณหมอก็ฟันธงว่าเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจด้วยค่ะ และเรื่องของเรื่องก็คือลูกค้าได้รับยานะคะ เกี่ยวกับหัวใจความดัน และก็ไขมันด้วยนะคะ แล้วก็ยังต้องดูแลรักษากันอยู่ค่ะ ยังต้องมีการ follow up อยู่ด้วยค่ะ แต่จากคำถามนะคะ จะเจอปัญหาสุขภาพอะไรมากมายก็แล้วแต่นะคะ เราก็แถลงตามความเป็นจริงไปค่ะ แล้วก็ส่งเรื่องให้บริษัท นั่นก็คือแน่นอนค่ะ บริษัทเรียกตรวจสุขภาพ อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เจอตรวจสุขภาพหลายรายการมาก ขอประวัติทั้งหมดที่ทำการรักษา ลูกค้าทานยาความดันตอนเช้านะคะ ตามปกติ พอวัดความดันนะคะ มันก็อยู่ในเลนส์ที่รับได้เนาะ แต่ตอนที่เข้าพบคุณหมอนี่สิคะ ลูกค้าคุยกับคุณหมอนาน ตัวแทนก็ไม่ย่อท้อนะคะ ก็ทำทุกอย่างตามที่บริษัทบอกมานะคะ ขอทุกอย่างตามที่บริษัทบอกมาส่งไปนะคะ ส่งลูกค้ากลับบ้านค่ะ เวลาผ่านไปประมาณสัก 10 วันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะ ใครที่ทำประกันเข้ามาโดยเฉพาะประกันสุขภาพแล้วมีปัญหาสุขภาพอยู่เนี่ยนะคะ คือไม่มาตรฐานเนาะ สุขภาพไม่มาตรฐานก็จะต้องรอนานนิดนึงค่ะ และสุดท้ายนะคะ บริษัทปฏิเสธมาค่ะว่า ขอเลื่อนการพิจารณาออกไปก่อนนะคะ ก็คือรอผลการวินิจฉัยจากคุณหมอนะคะ ในเรื่องประวัติที่ลูกค้ามีสุขภาพอยู่ค่ะ บริษัทใจดีมากค่ะ คืนเบี้ยประกันให้กับลูกค้าทุกบาททุกสตางค์เลย แต่ตัวแทนอย่างเราทำไมต้องโดนหักค่าดำเนินการตั้ง 250 ใครที่กำลังลังเลนะคะ อยากจะทำประกันสุขภาพไม่ต้องคิดเอาเองนะคะ ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ให้รีบส่งมาพร้อมกับเงินด้วยนะคะ และบริษัทจะเป็นคนพิจารณาเองค่ะ เคสนี้ก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ